อ้าวเรามาต่อนะคะ เมื่อกี้เวลามันได้หมดไป ตัวอย่างต่อไปเมื่อกี้เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ ตัวอย่างที่สาม เห็นไหมเนี่ย ขอขยับแป๊บ ตัวอย่างที่สามเริ่มใหม่นะลูก กล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วสีแดง สีแดงเมื่อกี้กำหนดแบบแดง มีสามลูก สีขาวมีสองลูกนะคะ สุ่มหยิบลูกแก้วออกจากกล่องมาแค่สองลูกนะคะ โดยหยิบทีละลูกไม่ใส่คืนกลับ ไม่ใส่คืนกลับนะคะ เงื่อนไขสำคัญเลยนะตรงนี้ กำหนดให้ดอแดงแทน ลูกแก้ว สีแดง นะคะ ซึ่งมีสามลูก ก็ได้แก่ แดงหนึ่ง แดงสอง แดงที่สามนะคะ ส่วนต่อไปพี่ขาว ลูกแก้ว สีขาว ซึ่งมีเท่าไหร่คะ ซึ่งมีสองลูก พี่ขาวมีสองลูก ก็จะเป็นพี่ขาวหนึ่ง กับพี่ขาวสองนั่นเองนะคะ แล้วคราวนี้วิธี วิธีการจะหาคำตอบ ถ้าเราจะเดาคำตอบ เราจะต้องหยิบออกมาสองลูก ลูกที่หนึ่ง กับลูกที่สอง ออกมาจะต้องได้คำตอบทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลูกที่หนึ่งเราหยิบออกมาจากทั้งหมดมันมีเท่าไหร่เนี่ย มีแดงสาม มีขาวสอง แสดงว่าทั้งหมดมีกี่ลูกคะ มีแดงสาม มีขาวสอง แดงสามขาวสองรวมกันทั้งหมดมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าลูกใช่ไหมคะ หยิบครั้งแรก นี่คือหยิบครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือหยิบลูกที่สอง อ่ะ โทษที นี่หยิบลูกที่หนึ่ง นี่ลูกที่สอง เราจะหาคำตอบทั้งหมดนะ ลูกที่สอง เขาบอกว่า หยิบ เงื่อนไขสำคัญ หยิบทีละลูก แล้วไม่คืนกลับ อย่างเช่น แดงสาม ฟึบ แดงสาม ขาวสอง อ่ะ สมมตินี่คือขาวนะ ขอเหมือนกัน เขียวขาว แดงสาม ขาวสอง รวมทั้งหมดมีห้าลูก นี่คืออันแรก แต่ถ้าหยิบแล้วไม่คืนกลับ สมมติเราหยิบไปละ ฟึบ ลูกนึง ไม่คืนกลับ มันจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ใช่ไหมลูก มันไม่ใช่ห้าละ เหลือสี่ เพราะมันไม่มีทางจะเจออันเดิม พอเหลือสี่ มันก็ต้องคูณด้วย สี่ ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้ต้องมี ยี่สิบ คำตอบ อ้าว ลองดูว่าจะใช่ไม่ใช่ อืม ตาราง อ้าว อันนี้แทน อันไหนบ้างคะ หยิบลูกที่หนึ่ง เราต้องการหยิบลูกแก้วสองลูก หยิบ ลูกที่หนึ่ง หยิบ ลูกที่สอง อันนี้คือคำตอบทั้งหมดคือหรือผลลัพธ์นั่นเอง ลูกที่หนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วเรามีทั้งหมดกี่ลูก ฟึบขออภัยหยิบมาอีกรอบนึง ไง แดงหนึ่งแดงสองแดงสามขาวหนึ่งขาวสองมีทั้งหมดห้าลูกใช่ไหมคะ แดงหนึ่งแดงสอง แดงสาม ขาวหนึ่งขาวสองมีทั้งหมดห้าลูก ต่อไปครั้งที่สอง อืมมันจะเหลือสี่ลูกเพราะมันจะเป็นลูกเดิมไม่ได้เพราะเขาบอกว่าหยิบแล้วไม่ใส่คืน สรุปว่ามันก็ต้องเป็นลูกเดิมไม่ได้สมมติเราหยิบแดงหนึ่งไปละครั้งที่แรกเราหยิบแดงหนึ่งไปละเราจะเจอแดงหนึ่งได้อีกไหมไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็ต้องเหลือแดงที่สองแดงที่สามขาวหนึ่งขาวสองใช่ไหมที่เราจะมีสิทธิ์เจอเราจะไม่มีสิทธิ์เจอตัวเองเพราะเราออกไปแล้วต่อไปถ้ากรณีนี้บ้าง มันคนละกรณีกันนะลูกอ่ะต่อไปกรณีถ้าหยิบเจอลูกแรกเป็นแดงสองก่อนที่เหลือเราก็ต้องเป็นแดงหนึ่งแดงสามขาวหนึ่งขาวสองใช่ไหมคะต่อไปแดงสามไปแล้วก็ต้องเหลือแดงหนึ่ง แดงสองขาวหนึ่ง ขาวสอง ขาวหนึ่งไปแล้วก็จะต้องเหลือพี่แดงหนึ่งพี่แดงสองพี่แดงสามพี่ขาวสองไล่ไปตามลำดับลูกจะได้ไม่หลงทางนะคะ ขาวสอง ก็ต้องเหลือพี่แดงหนึ่งแดงสองแดงสามขาวหนึ่งอ่ะคราวนี้การหาผลลัพธ์ทั้งหมด เขียนตรงไหม ครูขออนุญาตปิดรู้สึกว่าเส้นครูจะไม่ตรง ครูนี่นะ ทำอะไรผิดเป็น ครูใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูจึงผิดเสมอ <laughs> อ้าวหาผลลัพธ์อันแรกก็จะเป็นอะไรลูก แดงหนึ่งกับแดงสองใช่ไหมคะ อันต่อไปเป็น แดงหนึ่งกับ แดงสามโอ้จิ้งจกร้อง อันนี้เป็นแดงหนึ่งกับขาวหนึ่ง อันนี้เป็นแดงหนึ่งกับ ขาวสอง หนูใช้ไม้บรรทัดนะลูกอย่าใช้มือแบบครู มันไม่สวยเดี๋ยวไม่ได้สองบวกเอาให้แบบน่าอ่านน่าดูน่าชมหนูจะมีสีสันใช้ปากกาสีใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย อ้าวคู่ต่อไป แดงสองกับแดงหนึ่งฟึบ ครูขออ่านเลยได้ไหมลูก เพราะว่าตัวมันเล็กละ ทรมานสายตาคนแก่ ครูก็จะเขียนตัวใหญ่ แต่อันเนี้ยตัวเล็ก <laughs> อ่ะ คู่ต่อไปก็จะเป็นแดงสองกับแดงสาม ต่อไปแดงสองกับขาวหนึ่ง แดงสองกับขาวสอง ใช่ไหมคะ อันต่อไปก็จะเป็นแดงสามแดงหนึ่ง แดงสามแดงสอง แดงสามขาวหนึ่ง แดงสามขาวสอง อันนี้ก็เป็นขาวหนึ่ง แดงหนึ่ง ขาวหนึ่ง แดงสอง ขาวหนึ่ง แดงสาม ขาวหนึ่ง ขาวสอง ชุดสุดท้าย ขาวสอง แดงหนึ่ง ขาวสอง แดงสอง ขาวสอง แดงสาม ขาวสอง ขาวหนึ่ง ก็จะได้คำตอบทั้งหมดออกมาตรงนี้ อ่ะ เราก็ไปใส่คำตอบ อืม ไปใส่คำตอบกัน เอาคำตอบไปใส่ทั้งหมดในนี้ เมื่อกี้เรามีตั้งแต่ พี่แดงหนึ่ง กับพี่แดงสอง ไล่ไป แดงหนึ่ง แดงสอง ต่อไปแดงหนึ่ง แดงสาม ก็จะเขียนเมื่อยหน่อยเพราะหลายรอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแดงหนึ่งขาวหนึ่ง โอ้ย ทับแผ่นเดิม อย่างเงี้ย ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ แดง หนึ่ง ขาวสอง ฟึบ ต่อไป เอาชุดละแถว ชุดละแถว แถวละชุด อืม ชุดละแถวหรือแถวละชุดก็ได้จะได้ไม่ลง อันนี้ก็เป็นแดงสอง กับแดงหนึ่ง แดงสอง แดงสาม แดง สอง ขาวหนึ่ง แดงสอง ขาวสอง ฟึบ ปิด อ่า ได้สองชุดแล้วนะ ต่อไปชุดที่สาม ชุดพี่แดง พี่แดงสาม ก็ไล่ไป ไล่ไปทีละชุดทีละชุดจนครบทั้งหมดทุกชุด พอครบหมดแล้วเราสามารถ จนถึงตัวสุดท้ายมันก็จะเป็นอะไรนะขาวสอง ขาวหนึ่ง ใช่ไหมคะ ครูเขียนลัดนะ เพราะหนูจะได้เวลาไปนั่นต่อ เนี่ย ถึงตัวสุดท้ายแล้วก็ค่อยไปปิดปีกกา ใช้ปีกการวมได้ ก็จะเป็นคำตอบ ผลลัพธ์ทั้งหมด ข้อนี้เขาถามแค่ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็หาแค่ผลลัพธ์ทั้งหมด เราไม่ต้องหาจำนวน แต่ถ้าเกิดเขาถามจำนวนด้วย จำนวนของเราก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก เมื่อกี้ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถาม เราจะมาถามตอบแค่นี้ ตอบแค่ที่เขาถาม ตอบเกินได้แต่ห้ามตอบขาดนะคะ โอเคไหม นี่ไง เมื่อทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลย ขอให้โชคดีนะจ๊ะ จากพี่บัค ยิ้มหน่อย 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 บ๊ายบาย